แม้ที่สุดแต่ที่คนทั้งหลายทั้งปวงจะมาวัดเนี่ยจะมาวัดเนี่ยมันมาด้วยอะไร มันมาด้วยปัญญาชักนำมาให้มาถือศีลให้ ปฏิบัติธรรมถ้าไม่มีปัญญามันก็ไม่มาวัดมันก็ไม่แสวงหาธรรมะ ปัญญามันจึงเริ่มขึ้นมาก่อนเห็น ถูกต้องตามที่เป็นจริงว่ามีประโยชน์อย่างไร แล้วจึงค่อยเกิดศรัทธา ในเบื้องต้นเท่านั้นแหละ ต่อเมื่อได้ปฏิบัติถึงที่สุดได้รับผลบ้างแล้วจึงจะเกิดศรัทธาเพิ่มขึ้นศรัทธาเพิ่มขึ้น จนปฏิบัติสูงสุดขึ้นไป จนบรรลุพระอรหันต์นั่นแหละศรัทธาจะสมบูรณ์เรื่องนี้คงจะแปลกหูท่านทั้งหลายอีก หรือว่าอาตมาก็คงจะถูกด่าถูกพวกนั้นด่าอีกว่า ศรัทธานี่จะสมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ คือเป็นพระอรหันต์แล้วรู้ว่าทุกข์หมด ดับทุกข์สิ้นเชิงอย่างไรรู้ประจักษ์แก่ใจจึงจะเกิดศรัทธา คือความเชื่อแน่ในพรหมจรรย์ ว่าสามารถกำจัดทุกข์ได้จริงศรัทธามันจึงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่กล้าถึงที่สุดกันในตอนที่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์แล้ว มิฉะนั้นศรัทธามันก็เป็นเพียงจุดตั้งต้นแล้วก็มากขึ้นมากขึ้น พอได้ปฏิบัติดูได้รับผลจริงอย่างไรศรัทธาก็เพิ่มขึ้นครั้งหนึ่ง ปฏิบัติดูได้ผลจริงมากขึ้นไปอีกศรัทธาก็เพิ่มอีกครั้งหนึ่งอีกมันเป็นไปโดยลักษณะนี้เรื่อยๆไปกว่าจะถึงที่สุด ศรัทธาต้องตามหลังปัญญาถ้าไม่มีปัญญาศรัทธามันก็เหมือนกับบ้า มันอาจจะเข้ารกเข้าพงไปอย่างที่เรียกไม่มีประโยชน์อะไร นี่ขอให้มีปัญญารู้ตามที่เป็นจริงเป็นเครื่องนำหน้า และอย่างน้อยที่สุดก็ให้รู้หลักใหญ่ ใจความสำคัญ คือข้อที่ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง จะยึดมั่นถือมั่นให้เป็นตัวเป็นตนนั่นไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องผิดหมดมันก็เป็นเรื่องความหลงผิดเป็นเรื่องความ เป็นเรื่องของความ ไม่รู้ รู้ผิด และปฏิบัติผิด ขอให้ระลึกนึกไว้เสมอในข้อนี้ ในพระพุทธภาษิตข้อนี้คือข้อที่ว่า ธรรมทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ รู้ ไว้เป็นหลัก เพื่อประกันความคิดนึกที่จะ แหวกแนวจะแล่นออกออกไปนอกแนว คือจะได้รู้ง่ายๆว่าพอมีความยึดมั่นถือมั่นกันแล้วมันผิดแล้ว และเป็นทุกข์แล้วเป็นทุกข์ทันที เมื่อไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่เป็นทุกข์ พอยึดมั่นถือมั่นกันแล้วมันจะต้องเป็นทุกข์เพราะจิตใจมันเกิดความกลัว ว่าจะไม่ได้อย่างที่ยึดมั่นถือมั่น แล้วมันก็ไม่ได้อย่างที่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เป็นทุกข์แล้วมันก็เหมือนจะเป็นบ้า คนที่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือคนที่เป็นบ้า ในทางสติปัญญาในทางจิตทางวิญญาณเข้าไป อย่างเต็มที่ แล้วมันก็เดินไปอย่างคนบ้าปฏิบัติไปอย่างคนบ้า นั่นมันจะไปถูกทางได้อย่างไรกัน นั้นเราปฏิบัตินี้ก็ปฏิบัติเพื่อจะปล่อยวางเพื่อจะไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้ลูกเด็กๆเล็กๆยัง เรียกว่ายังเป็นเด็กที่สุดก็ต้องรู้จักเรื่องนี้ ตุ๊กตาตกแตกก็ไม่ต้องร้องไห้ หรือว่าอะไรมันผิดหวังไปบางอย่างก็ไม่ต้องร้องไห้ เด็กโตขึ้นมาสอบไล่ตกก็ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องไปกระโดดน้ำตายไม่ไม่ต้องไปฆ่าตัวตาย คนหนุ่มคนสาวผิดหวังเรื่องความรัก ก็ไม่ต้องฆ่าตัวเองตายก็ไม่ต้องฆ่าผู้อื่นด้วย เดี๋ยวนี้ดูจะเหมือนจะฆ่ากันหมด บ้าน อืม ก็เมียนอกใจผัวมันก็ฆ่าเมียฆ่าผัวฆ่าเมียแล้วฆ่าแล้วฆ่าผู้อื่นแล้วฆ่าตัวเอง ให้มันสมน้ำหน้ามันคิดอย่างนั้น อย่างนี้มันเพราะความยึดมั่นถือมั่น คนที่ครองเรือนอยู่ ในบ้านเรือนก็ระวังให้ดีว่า ถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นอย่างหลับหูหลับตาเหมือนตาบอด แล้วมันก็จะต้องประสบอันตรายอย่างนี้มากขึ้นกว่าเดิม ตามธรรมชาติคนมันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนัก เราเห็นได้ในสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นมากเหมือนมนุษย์มันจึงมีความทุกข์น้อยกว่ามนุษย์มาก มันไม่ได้รักมากมันไม่ได้โกรธมากมันไม่ได้ไม่เกลียดมากไม่ อะไรมากเหมือนมนุษย์ มนุษย์นี่มันมีสติปัญญามันคิดได้ไกล ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันก็มาก มันก็เลยได้เป็นทุกข์ มากกว่าสัตว์เดรัจฉานสมน้ำหน้าของคนโง่ มันจะต้องเป็นทุกข์มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน ในกรณีที่สัตว์เดรัจฉานไม่เป็นทุกข์ใครเอามาเป็นทุกข์ คนนั้นควรจะละอายแก่สัตว์เดรัจฉาน จงดูสุนัขและแมวไก่ที่มีอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย จะแทบจะมองไม่เห็นว่ามันมีความทุกข์ เพราะมันคิดไม่เป็นมันมันจึงยึดมั่นถือมั่นไม่เป็น ไอ้คนมันคิดมันมันมันคิดได้คิดเป็นแต่มันคิดผิดคิดไปในทางยึดมั่นถือมั่น มันจึงเต็มไปด้วยความวิตกกังวลห่วงใยอาลัยอาวรณ์ อยู่แต่ละวันละคืนนี่อยู่ด้วยความหวาดระแวง อยู่ด้วยความ กลัว เพราะมันยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นคนจึงเป็นโรคประสาทกันไม่มากก็น้อย เกือบจะทุกคนก็ว่าได้ ถ้าเป็นมากมันก็เห็นชัด เป็นมากกว่านั้นอีกก็เป็นบ้าเลยต้องไปอยู่อยู่โรงพยาบาลบ้า ซึ่งสัตว์นี่มันไม่มีอาการอย่างนี้ ที่เรียกว่าหมาบ้านะไม่ไม่ได้บ้าด้วยความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้นั่นมันเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรคกลัวน้ำไม่ใช่เป็นความยึดมั่นถือมั่น แล้วเป็นบ้าเหมือนกับคน คน มันเป็นบ้าเพราะว่ามันมีความคิดนึกไม่ถูกต้อง หรือจะเป็นบ้าเพราะว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งก็มีเหมือนกัน แต่ที่ว่าส่วนมากนั้นมันเป็นเพราะความยึดมั่นถือมั่น นี่แหละจงดูให้ดี ว่าไอ้ความยึดมั่นถือมั่นนี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องรู้ไว้ในเบื้องต้น สำหรับจะได้ประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ถ้ามันยึดมั่นถือมั่นอย่างเกินขอบเขตมันก็ไม่รู้จักชั่วดี หรือมันก็ยึดถือยึดมั่นเอาแต่จะให้ได้ เอาแต่จะให้ได้อย่างเดียวมันก็คดโกงนี่ มันดูดีเถอะว่ามันอาจจะมีการคดโกงเมื่อไรก็ได้ถ้ามีความยึดมั่นถือมั่น เป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นพระเป็นเณร ก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นและคดโกง เราจึงได้เห็นได้ยินได้ฟังข่าวที่ว่าแม้แต่เป็นพระเนี่ยก็มีการกระทำผิดถึงขนาดนี้ นั่นก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น ในประโยชน์ที่จะได้รับนั้นมันมากเกินไป ประโยชน์มันเข้าตาตามันมืดตามันฟาง แล้วมันก็ทำทุจริต ทำทุจริตได้ทุกอย่างทุกประการ ความดีที่เคยทำมาแต่ต้นจนบัดนี้ก็สูญเสียไปหมดในพริบตาเดียวเพราะว่ามากระทำ ผิดอย่างชั่วร้ายขึ้นมา เพราะอำนาจความยึดมั่นถือมั่น นั่นขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักไอ้ฝนที่จะรั่วรดจิต กันในลักษณะอย่างนี้ให้ถูกต้อง ว่ามันมีมากมาย หลายอย่างหลายประการ แล้วมันก็ ยากที่จะปฏิบัติให้ครบถ้วนได้เพราะมันยังไม่รู้ ที่มันไม่รู้ก็เพราะว่ามันประมาท มันอวดดี มันไม่อยากจะศึกษา หรือบางทีศึกษาแล้วมันก็เหยียบรู้ทั้งที่รู้อยู่นี่ มันก็ยังทำผิดทำชั่ว ดำรงตนอยู่ในความถูกต้อง ไม่ได้ ต้องฆ่าสัตว์บ้างต้องฉ้อฉลยักยอกบ้างต้องประพฤติผิดในกามบ้าง ต้องเป็นพยานเท็จบ้าง ล้วนแต่เป็นเรื่องฝนรั่วรดทั้งนั้นแหละ ฝนรั่วรดจิตทั้งนั้นแหละกิเลสเกิดขึ้นในจิต ชนิดไหนก็ตามเล็กก็ตามใหญ่ก็ตามอะไรก็ตามเรียกว่าฝนมันรั่วรดจิต เพราะว่าจิตนี้มุงบังไว้ไม่ดี เหมือนกับหลังคามุงไม่ดีฝนมันก็รั่วลงมา ในห้อง แต่ถ้าทำไว้อย่างดีมันก็รั่วไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราหมายถึงจิตที่จะต้องมุงบังให้ดี ด้วยการปฏิบัติชนิดที่ครบถ้วน ตามกระบวนความคืออริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นแหละ ปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์ประการมีองค์แปดประการนั่นแหละจะเรียกว่าครบถ้วน มุงบังจิตไว้เป็นอย่างดีจนกิเลสเกิดขึ้นไม่ได้ ข้อนี้มันก็สำเร็จเพราะว่ามันมีปัญญามาก่อนมาเป็นเบื้องหน้าคือสัมมาทิฏฐิ รู้ทุกอย่างที่ควรจะรู้ รู้เรื่องไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นหลักใหญ่ รู้ว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ มันไม่มีสิ่งอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้มันอย่าไปมัวยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นเรื่องของการจะต้องประพฤติปฏิบัติเช่นศีลสมาธิปัญญานี่จงทำแต่เพียงสมาทานสมาทานอย่าให้เป็นอุปาทาน ถ้าเป็นอุปาทานแล้วมันเป็นการหลับตามืดบอด มันก็ ไขว้เขวก็ผิดทางก็ ออกไปนอกลู่นอกทางแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย จำคำสองคำนี้ไว้ให้ดีว่าอุปาทานนั้นใช้ไม่ได้ที่จะมาใช้กับศีลสมาธิปัญญานี่ไม่ได้อย่าเอามาใช้กับศีลสมาธิปัญญาเลย แต่คำว่าสมาทานสมาทานนั้นใช้ได้ เอามาใช้กับศีลสมาธิปัญญาได้เป็นอย่างดี สมาทานนั่นแปลว่าถือเอาไว้อย่างดี ก็คือประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างดีประพฤติอย่างถูกต้องอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเรียกว่าสมาทาน ถ้าอุปาทานนั่นก็หมายมั่นด้วยกิเลสด้วยอวิชชาแล้ว ระวังให้ดีแม้ที่สุดแต่เรื่องรักษาศีลเนี่ยถ้าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นจะเอาผลเอากำไร จะเอาวิมานเอานางฟ้าเอาอะไรกันด้วยแล้วมันก็เตลิดออกไปนอกทางเป็นเรื่องของอุปาทาน ถ้ารักษาศีลเพื่อจะกำจัดกิเลส นับตั้งแต่ในเบื้องต้นขึ้นไปแล้วอย่างนี้มันก็ถูกต้องเรียกว่าสมาทานสมาทานศีลสมาทานศีลรับเอาศีลไว้เป็นอย่างดี ไม่ต้องอุปาทาน ด้วยความโง่เขลาเหมือนกับที่ บางคนกระทำ ขอให้สังเกตดูบางคนจะทำบุญทำกุศลสักนิดหนึ่งก็ทำด้วยอุปาทานหมายมั่นเป็นตัวกูหมายมั่นเป็นของกู จะเอากำไรร้อยเท่าพันเท่า ไม่ไม่คิดว่าจะละกิเลส ไม่คิดว่าจะละความยึดมั่นถือมั่นเลยเพราะมันเอาความยึดมั่นถือมั่นมาเป็นสรณะเสียแล้ว แม้จะถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าถือโดยอุปาทาน มันก็เป็นไสยศาสตร์ ถ้าถือโดยสมาทานมันจึงจะเป็นพุทธศาสตร์ นี่ควรจะจำกันไว้ดีๆว่า ถ้าทำไปอย่างอุปาทานมันก็มีอวิชชาเป็นมูลฐาน มีกิเลสตัณหา เป็นการกระทำ หรือกระทำลงไปก็เป็นกิเลสตัณหา อย่างนี้มันก็ไม่ดับทุกข์ ขอให้ทุกคน สังเกตดูดีๆว่าตัวเองนั่นน่ะกำลัง มีอุปาทานหรือมีสมาทาน ถ้าสมาทานก็สบาย สบายร่มรื่นเยือกเย็น ถ้าอุปาทานแล้วก็หนักอึ้งมืดมิดหนักอึ้งหมายมั่นอยู่เครียดครัดอย่างครัดเครียด จะทำอะไรก็ตาม แม้ที่สุดแต่เราจะทำการงาน เลี้ยงชีวิตเนี่ยทำการงานเลี้ยงชีวิตเนี่ยก็อย่าทำด้วยอุปาทานเลย จงทำด้วยสมาทาน คือศึกษาว่าอย่างถูกต้องเข้าใจดีแล้วทำไปพอดีพอดีไม่หมายมั่นให้ครัดเครียด ให้จิตมันกลัดกลุ้ม นั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นพุทธบริษัท เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราจะต้องเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าด้วยการดำเนินตามพระองค์ คือเป็นผู้รู้ในสิ่งที่ควรรู้เป็นผู้ตื่นจากหลับคือกิเลส แล้วก็เป็นผู้เบิกบานเป็นสุขแจ่มใสสดชื่นร่าเริงอยู่ด้วยธรรมะ นี่คือผลของการปฏิบัติถูก ขอให้สนใจที่จะประพฤติกระทำ และสนใจในการที่จะ แก้ไขปรับปรุงให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าถึงจุดสุดท้าย คือหมดกิเลสตัณหาหมดอุปาทานโดยประการทั้งปวงแล้ว มันก็เรียกว่าจบพรหมจรรย์เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นผู้ถึงที่สุดแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสก็หมายความว่ากำจัดกิเลสได้หมดสิ้น เรียกว่าจบพรหมจรรย์ พวกเราเมื่อไม่จบพรหมจรรย์ก็จะต้องระมัดระวัง ให้พรหมจรรย์นั้นเจริญงอกงามไปตามลำดับ อย่าไปทำให้มืดมิดเสียโดยอุปาทานเลย ทำให้สว่างแจ่มแจ้งปกติอยู่ด้วยสมาทาน ลืมหูลืมตาให้เป็นอย่างดี ให้เห็นอยู่ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร อย่าได้พลั้งพลาดไปในทางฝ่ายที่ผิดพลาด ดำรงอยู่แต่ในความที่ถูกต้อง ก็จะได้ ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัท เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นี่หวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะตั้งอกตั้งใจ ในการ ประพฤติ ธรรมะ ตลอดพรรษา ที่เรียกว่าจำพรรษาจำพรรษานั่นนะ คอยปรับปรุงจิตใจ ให้ถูกต้องให้เหมาะสมอย่างนี้ ไม่เผลอสติ จนถึงกับว่าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่น่ารักก็หลงรักในสิ่งที่น่าโกรธก็น่าเกลียดก็หลงโกรธหลงเกลียด วิตกกังวลอาลัยอาวรณ์กันอยู่เป็นประจำ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้นมันไม่เหนื่อยเพราะมันไม่ได้ยึดถืออะไรไว้มันไม่ไม่เมื่อยมือ เนี่ยดูว่ามันถ้าเรามือถ้ามือของเราไม่ได้ยึดมั่นไม่ได้ยึดถืออะไรไว้มันไม่เมื่อยมือ แล้วก็วางอยู่ก็ทำไป โดยไม่ต้อง ยึดมั่นถือมั่น จะทำอะไรจะทำการงานอะไร ก็รู้ว่ามันควรทำเพราะอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ทำไปตามปกติ อย่าต้องถึงกับยึดมั่นถือมั่นซึ่งจะทำให้เกิดวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์ แล้วก็มีแต่ทางจะผิดพลาดเฉออกไปนอกลู่นอกทาง จงเกลียดกลัวในความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นต้นเหตุแห่งกิเลสแล้วมันเกิดกิเลสขึ้นมาแล้วมันก็คือตกนรกทั้งเป็น แล้วมันก็จะตกนรกต่อไปข้างหน้าไม่ไม่มีที่สิ้นสุดถ้ามันยังมีกิเลส ถ้าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่หมายมั่นให้เป็นตัวกูของกูแล้วมันไม่เกิดกิเลสล่ะ มันจะเกิดความโลภได้อย่างไรถ้าไม่ได้ยึดมั่นเป็นตัวกูเพื่อเอามาเป็นของกู มันก็ไม่ต้องมีความโลภมันก็มีแต่สติปัญญา และมีอะไรที่ควรจะทำมันก็ทำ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 แล้วก็พอใจว่าได้ปฏิบัติถูกต้องแล้วก็เป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขอยู่ในการกระทำเมื่อทำงานอยู่นั่นแหละเป็นสุขไปพลางพร้อมกันไปในตัว ถ้าเป็นชาวนาไถนาอยู่แท้ๆก็เป็นสุขเพราะในจิตทำไว้ถูกต้อง ว่านี่เป็นสิ่งที่ควรกระทำเป็นหน้าที่หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือสิ่งที่จะช่วยเรา ดังนั้นไถนาอยู่แท้ๆก็มีความสุข มีความพอใจในการกระทำ แต่ถ้าถ้ามันเป็นคนโง่เป็นอันธพาลเป็นคนโง่มันมีหมายมั่นเป็นตัวกูของกู มันจะกูจะรวยกูจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นทุกข์ เมื่อกระทำอยู่นั่นแหละ เมื่อลงมือกระทำมันก็เป็นทุกข์ทันที มันมีความหมายมั่นมันเครียดครัดอยู่ในจิตในใจมันก็เป็นทุกข์ทันที แล้วมันก็เป็นทุกข์ยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าว่ามันไม่ไม่ได้ทันอกทันใจไม่ได้ผลแห่งการงานทันใจมันก็ไปขโมยดีกว่า มันก็เลยทิ้งไปเป็นคนขโมยเป็นคนทุจริตเป็นอันธพาลไปเลยมันจะโมไถนาอยู่ทำไม มันคิดอย่างนี้ เป็นความยึดมั่นถือมั่นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดความโลภเกินประมาณมามัวทำนาอยู่ทำไมไปขโมยดีกว่านั่นน่ะ ลองคิดดูไอ้ความคิดนี่มันเป็นอย่างไร มันมีมูลจากความยึดมั่นถือมั่นที่ควบคุมไว้ไม่ได้ แล้วมันคิดผิดทางเสียแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิเสียแล้ว มันไม่เห็นว่าการงานหรือหน้าที่นั้นเป็นธรรมะที่จะต้องประพฤติกระทำให้ดีที่สุด พอลงมือกระทำแล้วก็พอใจและเป็นสุขอยู่ ในขณะที่ทำงาน ข้อนี้ขอเตือนเป็นพิเศษ อีกทีหนึ่งว่าเมื่อทำงานอะไรทำงานอะไร เล็กใหญ่อย่างไร ก็ขอให้มีความรู้ความเข้าใจว่านั่นแหละคือธรรมะ จะล้างถ้วยล้างจานอยู่ก็รู้ว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำมันก็เป็นธรรมะ ขึ้นมาในการล้างถ้วยล้างจาน ที่จะทำงานอะไรมากไปกว่านั้นก็เป็นธรรมะยิ่งๆขึ้นไป จนกระทั่งเป็นการประพฤติธรรมเป็นการปฏิบัติธรรมมันก็เป็นธรรมะยิ่งๆขึ้นไป มันเป็นธรรมะเหมือนกันที่ว่ามันช่วย ดับทุกข์ การที่เราต้องกินอาหารต้องถ่ายจาระต้องถ่ายปัสสาวะต้องอาบน้ำต้อง ทำงานเหล่านี้ก็เพื่อว่าจะดับทุกข์ มันจึงเป็นธรรมะอยู่ในการกระทำนั่นเพราะว่ามันเป็นการดับทุกข์ ดับทุกข์ชั้นต่ำๆคือทุกข์ที่ไม่มีอะไรจะกินจะใช้หรือทุกข์ที่จะต้องเจ็บไข้จะต้องตาย นี่ดับทุกข์ชั้นนี้ชั้นต้นๆอย่างนี้เสียให้ได้ ตั้งตัวได้อย่างนี้แล้วก็จะดับทุกข์ต่อไปคือดับกิเลส จะต่อสู้กับกิเลสจะควบคุมกิเลสจะเอาชนะกิเลสจะละ กิเลสเสียให้หมด เป็นผู้ มีจิตใจ สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ถ้าจะเรียกว่าฝนไม่รั่วรดมันก็ว่าไม่มีอะไร ไม่มีฝนอะไรรั่วรดแม้แต่นิดเดียวแม้แต่นิดเดียว หรือจะเปรียบด้วยน้ำท่วมมันก็ไม่ท่วมน้ำมันไม่ท่วมเพราะจิตมันสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปกิเลสเหมือนกับน้ำนี่มันไม่ท่วม เราจึงมีจิตใจอยู่อย่างไม่มีกิเลส แล้วลองคิดดูว่าคนที่มีจิตใจไม่มีกิเลสนั่นมันสบายสักเท่าไร ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นมันสบายสักเท่าไรถ้ามันไม่มีกิเลสมารบกวน นี่ขอให้สนใจที่จะ คุ้มครองจิตให้ดีๆอย่าให้ฝนคือกิเลสรั่วรดได้ จนตลอดพรรษานี้ ธรรมเทศนา เป็นเครื่องชี้เห็นว่าจะจำพรรษากันอย่างไร นี่ก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว หวังว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักนำเอาคำแนะนำนี้ ไปใคร่ครวญไปศึกษา แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ให้สำเร็จประโยชน์ ตามความมุ่งหมายนั้น ให้พรรษานี้ฝนรั่วรดน้อยกว่าพรรษาที่แล้วมา แปลว่ามุ่งมุ่งบังให้แก่จิตใจได้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น พรรษานี้ก็จะมีฝนคือกิเลสรั่วรดจิตใจน้อยกว่าพรรษาที่แล้วมา อย่าเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆเลยอย่าไปเห็นแก่ การได้ ลาภได้ ของเล็กๆน้อยๆเลยแล้วก็แลกเอาด้วยกิเลส อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าทำลายหลังคา ให้รูมันรั่ว มากยิ่งขึ้นจนฝนเทลงมา ก็เสียหายหมด หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้ เข้าใจในเรื่องนี้แล้ว คุ้มครองจิต ไว้ดีๆอย่าให้เปิดโอกาสให้ฝนคือกิเลสรั่วรด แล้วก็เจริญ งอกงามในธรรมะของ พระศาสดา แห่งพระพุทธศาสนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกที่พาราตรีการเทินธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้